หล่อมาก
อยากส่งจูบแล้วหล่อแบบนี้บ้างเนาะ
อ่ะถูกไหนลองลองหน่อยพี่ซีลอง ใครใครเอาใครแก่เดือนกว่าสามเจ็ด
ผมไม่รู้ว่าเจ็ดเกิดเดือนไหน แต่รู้ว่าสามสามเหมือนกันคุยกัน
เอาแค่นี้
แค่นี้ เปิดสามสามปิดสามสาม
เอ่อ อ่ะพี่ซีขอเข้าเรื่องนิดนึง
เข้าเรื่องเลยเรื่องไหนดีฮะ
เออ ก็คือภาพที่มันออกมา
ภาพที่มันออกมา
เออ สรุปมันยังไงคะ
ไม่มีอะไรจริงๆภาพผมรู้สึกว่ามันเป็นการดูแลซึ่งกันและกันมากกว่าจริงๆผมก็มีเพื่อนหลายกลุ่มมากครับผมซึ่งภาพอะมุมมองความคิดคนมันก็มีหลายแบบเนาะเราก็เลยอยากจะออกมาพูดให้มันชัดเจนว่ามันคืออะไร เราก็จะได้ตรงไปตรงมาชัดเจนครับผมทุกคนจะได้ไม่เข้าใจผิดหรือว่าไปตีโพยตีพายว่าเออเป็นนู่นเป็นแฟนหรือเปล่าคนคุยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็พูดตรงๆแล้วก็มีคนแบบส่งมาเยอะมากแล้วก็คนอื่นก็ไปทักเพื่อนผมทักนู่นทักนี่ไปเยอะมากครับผมผมก็เลยอยากออกมาแบบไลฟ์บอกทุกคนว่าเออเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะมันคืออย่างนี้นะอะไรเงี้ยใช่
ซึ่งสถานะกับ เพื่อนคนนั้นก็คือ
น้องน้องลีดน้องลีด
อ๋อเป็นน้องลี
ใช่น้องเขาก็มีแฟนแล้วแล้วคุยกันแล้วด้วย
อ้าวแล้วพอแบบมีข่าวมีภาพได้คุยกับ ได้คุยกับแฟนไหม
คุยอะคุยทุกคุยทุกฝ่ายเลยฮะคนลงเขายังงงเลยว่าเป็นผมอะไรเงี้ยเออเขาก็มาขอโทษด้วยครับผมอะไรเงี้ยใช่
เออ แล้วได้คุยกับแฟนกับน้อง
คุยกับน้องแล้วครับผมเหมือนน้องก็คุยกับแฟนอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรเขารู้จักแฟนเขาอยู่แล้วเหมือนกันครับผม
แต่เหมือนแบบว่าพอมันมีข่าวออกไปมันก็มีคอมเมนต์ต่าง
ใช่จริงๆผมรู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งธรรมเป็นเป็นสิ่งที่ธรรมชาติมากการดูแลกันไม่ว่าเราไปเที่ยวสังสรรค์กันอะไรเงี้ยเราก็มีเพื่อนหลายประเทศอย่างที่คนทุกคนไปอ่ะก็ต้องดูแลกันซึ่งกันและกันมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วครับผมแล้วก็ ก็เหมือนเราแบบก็ต้องระวังในการแบบระวังตัวให้มากขึ้นด้วยแหละเออเพราะว่าภาพบางภาพมันอย่างที่บอกเนาะวิดีโอมันถ้าเห็นยาวมันจะเป็นอีกแบบนึงเห็นสั้นมันจะเป็นอีกอารมณ์นึงอะไรเงี้ยเออ
ๆเพราะว่าคนก็จะตัดแค่เป็นแบบภาพที่ลงมาด้วย
ใช่แต่สุดท้ายเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเรา ก็ห้ามความคิดคนไม่ได้มันก็มีคนที่ชอบเราคนที่ไม่ชอบเราเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยครับผมก็ นั่นแหละฮะก็อยากอย่างที่บอกก็อยากให้แชร์ไลฟ์ผมให้ทุกคนเข้าใจว่าเออความจริงมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
แต่ว่าคอมเมนต์บางคอมเมนต์มันก็รุนแรงมาก
อย่างที่บอกเราห้ามอะไรเขาไม่ได้อ่ะเออ มนุษย์อ่ะ
แต่เห็นมีมาตรการมาแล้ว
นะครับใช่ใช่ก็คุยกับค่ายคุยกับพี่อ๊อฟอยู่เหมือนกันครับผมว่าสมมุติว่าถ้ามันแบบเยอะเกินไปหรือว่ามันแบบล้ำเส้นเกินหรือว่าคุณแบบว่ามีการแบบทำเกินเบอร์เงี้ยเราก็มีการคุยครับว่าจะแจ้งความหรือก็จริงๆก็มีแจ้งเป็นบางส่วนแล้วครับ
แต่ที่ช่วงที่ผ่านมานี่ก็คือ ค่อนข้างทำงานหนักแล้วต้องมาเจอเรื่องต่างๆอีก
ทำงานหนักไหมก็หนักอยู่ฮะซ้อมคอนครับผมถ้าเจอเรื่องหนักหมายถึงว่ามันเหนื่อยกว่าเดิมบั่นทอนไหม
เออใช่เพราะว่าเหนื่อยกายแล้วต้องมาเหนื่อยใจอีก
จริงๆ จริงๆเราก็มนุษย์คนหนึ่งธรรมดาเนาะเราก็ถามว่ามันเจอเรื่องมันก็บั่นทอนมันเหนื่อยอยู่แล้วครับผมแต่เราก็ต้องโฟกัสให้ถูกจุดเพราะว่าเราก็บริสุทธิ์ใจที่จะพูดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรสิ่งที่เรารู้สึกผิดอะไรเงี้ยเออเพราะมันเป็นการดูแลซึ่งกันและกันแต่คนอื่นที่คลิปที่ออกไปคนอื่นมันตีโพยตีพายได้อันนี้ก็เข้าใจแต่ก็อยากให้ เราก็เลยอยากออกมาแถลงว่าไม่ใช่เชิงแถลงออกมาแบบไลฟ์มาบอก ให้ทุกคนเข้าใจตรงกันให้ได้มากที่สุดครับผม
ได้เคลียร์กับเจ้าของคลิป เขาอาจจะ
เขาเขาทักมาขอโทษแล้วครับเขาทักมาเขาทักมาขอโทษแล้ว เขาก็ไม่ผิดนะเอาจริงแล้วอ่ะเพราะเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครอ่ะเออ
อ่ะพูดถึงคอนเสิร์ต
ครับ
เห็นว่าซ้อมหนัก
ก็หนักอยู่สำหรับผมน่าจะใช้ energy เยอะเป็นพิเศษเพราะว่าเราไม่ได้ถนัดร้องด้วยถนัดเต้นด้วยแต่เราก็จะทำสุดความสามารถในเลเวลในการพัฒนาตัวเองของเรา
เห็นว่าคอนเสิร์ตเนี้ยมันพิเศษตรงที่ว่าพี่ซีไปทั้งเรียนร้องเรียนเต้นเพิ่มเลย
ครบเลยฮะ
เพราะอะไร
จริง เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยาก อยากร้องในสไตล์ที่มีความแบบ โน้ตที่มันมี dynamic มากขึ้น มีลูกคอลูกเอื้อน มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ลายเต้นที่มันต้องแบบว่า ชัดขึ้นหรือเก็บท่ามากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมให้มากที่สุดนะครับผม
ก็คือจะเรียนจนหยดสุดท้ายจนหนู
ใช่เลือดหยดสุดท้ายเลยครับ
จริงเหรอ
เรียนมันต้องเรียนฮะแต่เราก็รู้สึกนะว่าเออร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่า คือผมอะไม่เคยซ้อมเต้นทุกวัน แล้วก็มันล้มลุกคลุกคลานมันมีหลายท่าท่าที่เราไม่เคยเต้นมาก่อนมันเยอะ แล้วเราเต้นทุกวันอะไรเงี้ยเออมันก็เลยรู้สึกว่าแต่เรา cool down ทุกวันนะเขาบอกว่าเวลาก่อนเต้นเราก็ต้องแบบ warm พอเต้นเสร็จเราก็ต้อง cool down ไม่งั้นกล้ามเนื้อจะอักเสบอย่างเงี้ยเออก็พยายาม cool down ทุกวันฮะ save ร่างกายให้มีชีวิตรอดในวันที่มา
เดี๋ยวนะ มันมีท่ายากกว่าที่เคยทำมาอีก
มันมี
เพราะว่าเมื่อกี้พูด
ท่ายากผมถ้าแวบกับคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วคืออุ้มหนูขึ้นมา อ่าโคตรยากสำหรับผมเพราะว่ามันเราต้อง save ซึ่งกันและกันด้วยต้องไว้ใจซึ่งกันและกันด้วยอันนี้ก็จะมีเยอะเพราะว่ามันเป็น
อ๋อ
Crazy in Love
เออ
มันก็จะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรความใกล้ชิด touch my body อะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะว่าคราวที่เราก็อุ้มแล้วนะพี่ซี ถ้าอุ้มคราวนี้
ครั้งนี้หนูจับเฮียโยนไป
ถ้ามากกว่าอุ้มมันคืออะไรคะ
มันก็มีท่าเต้นคู่เยอะขึ้นดีกว่าครับผม
อ่า
มีเพลงอะไรที่พิเศษสำหรับแบบ
เพลงอะไรที่พิเศษจริงๆเราชอบ playlist list เพลงในคอนเสิร์ตนี้มากกว่าครั้งที่แล้วครับผมเรารู้สึกว่าเชื่อว่าเพลงทุกเพลงอ่ะ ทุกคนอ่ะรู้จักแล้วก็เป็นเพลงที่ส่วนตัวผมชอบด้วยหนูชอบด้วยแล้วก็เอามา mix มาร้องกันแล้วก็หาเพลงที่เข้ากับ part นั้นให้มันดูกลมกล่อมมากที่สุดด้วยฮะอยาก
มี มีแบบตอนที่เลือกเพลงคุยกันยังไง ว่าแบบว่าอยากได้สไตล์แบบไหน
ยากมากเลือกยากมากเพราะว่าบางบางเพลงที่เราอยากร้องอ่ะมันดูไม่เข้ากับ part นั้นแหละ เราก็ต้องหา choice อื่นมาเพราะเพลงมันมีเป็นล้านล้านเพลงอ่ะ
เออเออเออ
มีทั้งไทยสากล เอ่อภาษาอื่นอีกอะไรเงี้ย
นี่คือเพลงมีกี่ภาษาในในคอนเสิร์ตเนี้ยไปเตรียมไว้กี่แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอติดตาม
เพราะว่าเท่าที่พูดนี่คือแบบว่า
แน่นอนมีภาษาไทย และภาษาอังกฤษ
อ๋อเหรอเหรอเหรอมีภาษาอื่นอีกปะ
มีภาษา ก็ต้องรอติดตาม
เออ
ซ้อมวันละกี่ชั่วโมงคะ
จริงๆผมบอกว่าวันไหนว่างสามารถลงเรียนลงซ้อมเต้นให้ได้เลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากทำให้มันออกมา smooth ที่สุดเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เราโฟกัสอะทำคอนทีมัน flashback ไปว่าเออเราต้องจำท่าเต้นมีเนื้อเพลงด้วยมีร้องด้วย blocking อีกหลายอย่างอะไรเงี้ยเออก็พยายามให้ผ่อนคลายมากที่สุด
ภาพภาพภาพเท้าเมื่อวาน แฟนๆแบบกำลังพยายามแบบ เอ๊ะเท้าใครบ้างนะ เออ ใกล้ๆอะไรยังไงบ้าง
ก็เอาจริงก็ในในในคอมเมนต์ก็มีคนเดาถูกเดาถูกบ้างเดาผิดบ้างมีคนเชื่อมโยงว่าคนนั้นใส่แบบนั้นแต่ที่จริงไม่ใช่มันเป็นเรื่องบังเอิญก็มีอะไรเงี้ย
เราถูกซะส่วนใหญ่ รองเท้าอาจจะเหมือนกัน
รองเท้าจะเหมือนกันเพราะว่ารองเท้าไม่ได้มีคู่เดียวในโลกก็คิดในใจปุ๊บเทียบละอ่าคิดว่าใช่สิไม่ใช่
คืออันนี้เราเลือกยืนยันว่ารองเท้าเซตนั้นคือ guest รับเชิญของเรา
ไม่รู้
เขามาเป็นอะไรอ่ะเขามาเป็นแบบแพ็ครวมมาหรือว่าแยกๆกันมา
มีหลายแบบ
ทำไมถึงเลือกเซตนี้อ่ะ
อะไรนะครับ
ทำไมถึงเลือก guest เซตนี้อ่ะ
ลองถามแล้วฮะ
ใช่ใช่ลองถามเพื่อลุ้นเพื่อลุ้น
อ่าถ้าให้รวมเนี่ย
ถ้าหลอกถามเราต้องไม่รู้สิพี่ซี
ถ้าให้รวมคอนคอนคอนนี้เกตเกินเอ๊ะนับยังไงดีอะถ้าถ้าให้รวมจำนวนคนอ่ะเกินห้าคนไปแน่นอน
มันต้องห้าคนอยู่แล้วเพราะว่าอะไรมันก็เกินอยู่แล้วพี่ซีอันนั้นเขามามามาอันนั้นคือเซตเดียวหรือว่ามาหลายเซต
แล้วแล้วคิดเหรอว่าเท้าบางคนจะเป็นเท้าจริงเฮ้ยมาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกันเฮ้ยมาถ่ายเพิ่มเร็วมาถ่ายเพิ่มเร็ว
เอาคือคือเราหลอกเหรอเราสับขาหลอกเหรอ
เออ ไม่รู้
เป็น T-Pop ปะ
T-Pop ไหมต้องถามหนู
ทำไมอ่ะ
เป็นเสาหลักสะโพกไหมคะ
อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ยังจะจะมีแบบว่ามาเป็นแบบแข่งกับพี่ซีมาแข่งกับหนูไหมมา battle กันอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่คิดแข่งกับใครเลย <laughs> ตอนนี้ผมแข่งกับตัวเองฮะแข่งกับตัวเอง
เอาก็เขาต้องหาคนที่แบบว่าหาสะโพกแบบอย่างหนูมาแข่งไงมา battle ไง
ผมหวังว่าจะมี
เอ้ยเห็นยังเห็นยัง
เจอ guest คือเราอะซ้อมกับ guest ครบทุกองค์แล้วครับผม
ครบทุกวง
ครบทุกองค์หมายถึงว่าครบทุก guest แล้วเราเจอหน้าเราเจอหน้าเจอตากันครบแล้ว
อ๋อแปลว่า แปลว่าแต่ละ part ก็มี guest แต่ละ part เงี้ยเหรอ
ก็ก็ต้องใช่ครับผม
เออ
ไม่มารวมกันปั้งเดียวกันหรอกฮะใช่
แล้วลูกล่ะคะลูก
ลูก
ลูกโซนได้ขึ้น
ลูกซนคลอดแล้ว
เออจะได้เห็นในคอน
แต่เป็นคลอดเป็นภาพนิ่งอยู่อาจจะได้เห็นตัวเป็นๆ
ในคอนเสิร์ตจะได้เห็นเลยเซอร์ไพรส์เลย
ใช่ ผมยังไม่เห็นเหมือนกัน
แต่ในคอนเสิร์ต
มีเตรียมไว้ part ไหน part ไหน
อะไรนะครับ
part ไหนคะสำหรับลูก
ผมคิดว่าน้องโซนน่าจะมาสัก part หนึ่งครับผม
เออ
ไม่อาจจะเป็นแสดงโชว์คู่หนูไปทุกเพลงเลยน้องโซนกับนูนิว
เออ
ส่วนเรานั่งดู
อ๋อเป็นฝ่ายไปแล้วดู
ฮะ
ถ้าอย่าง
ไปไหมฮะฝากพี่พี่สื่อไปด้วยนะฮะวันนั้น
อ่ะวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ Impact Arena ครับผม รับรองว่าใครที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตเราจะสนุกแน่นอน คุ้มค่าบัตรแน่นอน เพราะว่าคอนเสิร์ตเราไม่ใช่คอนเสิร์ตธรรมดา เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตวาไรตี้ครับผม มีครบรส
อ่ะ แล้วซื้อบัตรได้ใช่ไหม
ยังยังมีบัตรอยู่ครับผมบัตรออนไลน์แล้วก็มีบัตรสตรีบัตรสตรีมมิ่ง
อ๋อมีสตรีมมิ่งอ่ะโอเคค่ะได้ค่ะ
ใช่ guess ใครให้ทาย
ขอ insert แบบนึง insert นะคะ
อะไรครับ วันนี้หิวไหม วันนี้หิว เราซื้อหมูปิ้งมาแล้วก็ลืมกิน
อ่ะ
อ่ะถ่ายภาพ
พี่ตูนคะเสร็จแล้วค่ะพี่ตูน
ไม่เห็นมีใครห้อยห้อยอะไรไว้
อ่ะค่ะพี่ซีกล้องสุดท้ายรูปก่อนเลยค่ะพี่ตูนยกมือครับ
อยู่ไหนครับพี่ตูน
พี่ตูนยกมือครับ
โอเค
ใส่ไม่ดีนะเรา
แล้วผมเพิ่งเห็นว่าแฟนคลับไปโพสต์ แล้วแบบตอนแรกผมอ่านจริงจังมาก เอาสุดท้าย อ๋อ ตกใจตอนแรก
ขอลูกต่อข้ามที่เลยครับ
เออเออ
พี่ตูนครับ
ครับผม มันเป็นท่าของสมจิต
ใช่ใช่
จริงครับผม
มันนานแล้วอะ นาน
ผมไม่รู้ว่ามันนานนะแต่ผมคอยไหน ขออันนี้อีกที
อ่ะพี่ซีหันมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
คุณซีทางนี้ก่อนนะคะอ่าเออเออขอหล่อๆหน่อยเออเออ
ใครบอกตลกผมไม่เคยตลกนะ
พี่ซีฝากชวนฝากชวนไปดูคอนเสิร์ต
ครับผม
เก็บครับ